ไปกันเลย ปึ๊บปึ๊บตุย จำแกได้ แกฆ่าฉันในโลกเรียบมาหลายรอบ เราค่อยนั่นละกัน ได้เวลา โอ้จะลืมไปกี่ตัวเจ้าโจรกี่ตัว เราไม่เอาถึงอีวอเกอร์นะ หกสิบสี่ตัว ว้าว ปึ๊บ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  นั่นแหละ ปึ๊บปึ๊บ เอ่อ ใน part หน้าเราอาจจะมาสู้กับพวกโจรแบบนี้ก็ได้ นั่นไง เดี๋ยวเราค่อยฆ่ามันแล้วค่อยไปทางหมู่บ้านตรงนั้น เดี๋ยว part นี้เราจะฆ่าโจรแล้วก็ไป ช่วยชาวบ้านกัน แต่เราจะลองมาแอคการนั่นก่อน เออ เฮิบ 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 ซ่อมเกราะแป๊บ ปึ๊บ เฮ้ยแป๊บนึง เอานี่มา เอาชุดเกราะถอดออกก่อน ซ่อมชุดก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวขอทำนั่นก่อน ในเช้าอันแสนสดใส หน้าบ้านมีเสียงอะไรอ้า อยากเข้ามา อยากนอนหรือเปล่าบูมบูมกระเด็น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 อยากตาย ใช่ไหม จัดให้ทุกคนจัดให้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  ไปจัดให้จัดให้ จัดให้ เอาแบบนี้ก็จัดให้ จัดให้จัดให้ ฮะ ไม่มีอะไรทำฉันได้หรอก เออ สลาม สลาม สลามสลามเกิดเยอะจังเลยนะเนี่ย ไปกันต่อ ทุกคน อยากเห็นผมไปต่อสู้กับโจรในหมู่บ้านหรือเปล่า เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บไปกันเลย เจ็บ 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 เฮ้ยทุกคนงั้นนะ ครั้งนี้แล้วก็จะลองไปสู้กับโจรมันก็ ก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรนะ ไปกันเลยทุกคน ได้เวลาสู้กับโจรจากจัดการนี่ก่อน จัดการก่อน เล็งธนูใส่มันเลย เฮ้หมู่บ้าน สวัสดี หัวหอม เฮ้หัวหอม มีอะไรหรือเปล่าที่หมู่บ้าน มีของให้ซื้อหรือเปล่านะ มีของให้ซื้อหรือเปล่า การปล้นสะดมเข้าบ้าน เข้าบ้าน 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 เข้าบ้านเลยวิลเลเจอร์ อาหาร ใคร ใครที่อาจจะมาบุก อืม อร่อย ยูโจเวน คอมเมดเอ็กทูคลาย นั่นไง อืมโดนตี อี เยี่ยมมากเลย Iron Golem แบมือหน่อย เย้ ขอโทษ ไปกันต่อ การปล้นสะดมมันจะเกิดตรงไหนเนี่ย ฉันจะไปดักตรงจุดเกิดมัน แล้วฆ่ามัน นั่นไง แกใช่ไหมที่จะมาบุกบ้าน แกใช่ไหม แกใช่ไหม เอา reload reload นาน emerald อืม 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 สู้กับโจร เอ้ย เข้ามา โซ่ไม่หยุด อย่าคิดซ่า ปึ๊บ อยู่แถวนี้แหละมันเกิด อ๋อไม่ใช่เหรอ มันเปลี่ยนจุดเกิดไปเรื่อยเหรอ เพราะฉะนั้นต้องตามหาไอ้พวกมัน นั่นไง เล็ง ยิง เฮ้ยมันอยู่นี่เหรอ มา เข้ามา เข้ามา จัดการ จัดการ จัดการมันเลย จัดการ ตาย นี่เราได้มาสามอันเลย ธงแห่งรางร้าย ลากร้ายจนเกิดการปล้นสะดมขึ้นอย่างนั้นเหรอ ชาวบ้านเหงื่อตกกันมากเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะปกป้อง พื้นที่แห่งนี้สุดชีวิตถ้าปกป้องไม่ได้เดี๋ยวฉันก็จะไป ที่บ้านฉันเอง <laughs> แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก แม่ถึงว่าจะเป็นแม่มดก็ตาม อืมแม่มดแม่มด มาเน่เข้ามา คิดว่าแน่จริงอะ ถ้าคิดว่าแน่จริงแล้วก็ damage ก็จะสะท้อนกลับใส่แกยังไงล่ะ เจ้า โดนไปซะ จมูกโตทั้งหลาย แต่ไม่ใช่จมูกโตที่เป็นคนดีและขายของให้เรา เข้ามา iron golem ก็ต้องไม่ช่วยถ้าข้ามีเซตของแบบนี้ขึ้น เข้าใจไหม อืมจบ นี่ก็ยุ่งมาก หรือเปล่าเนี่ย หรือบ้านก็จะถูกยึดนะ และแกยังไม่มีที่อยู่รู้ด้วย ไปกันต่อเลยแล้วมันอยู่ไหนไอ้มันมาแล้ว คิดเหรอว่าจะฆ่าฉันได้ <laughs> เข้ามา ลูกสมุนแกก็ตาย เชื่อฉันสิ เข้ามาตีเลยตีเลย อืมน่ากินแอปเปิลทองเหรอ มันก็ตายเองอะขอก่อนเชื่อสิ ทนไม่ไหวแล้วน่ารำคาญ ฆ่ามัน เผามัน อ้า อืมน่าอร่อยดี อ้าก็มาไฟต่อได้ไม่รู้เหตุผล อี ไอ้ไอ้เข้ามาเข้ามา จัดการจัดการ ให้ว่าไง จะบ้า เล็งไม่โดนสักทีอ่า มือแม่นนะเนี่ย เฮ้ย หัวหอม หัวหอมแกไปเกิดอยู่ไหนเฮ้ยหัวหอมยังไงมันไปฆ่าชาวบ้านเราแล้ว อีเอ็นชานใช่ไหม เล็งออกมาสอง จัดการ จัดการ จะไม่เป็นอะไรหรอกถ้าเลื่อนรถ อืมอืมจัดการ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  จัดการจัดการจัดการ จัดการ จัดการ ครั้งนี้มันจะนานกว่ายกอื่นแฮะ สงคราม ให้ว่าไง เฮ้ยหัวหอมยังเหลืออีกเท่าไหร่ หัวหอม หัวหอม ว่าอยากมาดูพลังแห่งนินจาเต่าค่ะเหรอ หัวหอมอ่านั่นไงฉันเจอพวกหัวหอมแล้ว พวกหัวหอม ได้เวลาปลิดชีพ กระเด็นกระเด็นจี้เข้ามาทำไมเข้ามาทำไมอี ไป ฮ่ายว่าไงหัวหอม หัวหอมหัวหอม เย้ achievement เอาแล้วทำไมไฟไหม้อะ ดับไฟ หน้าที่ดับไฟ โอเคได้ต่อเมื่อจะมาช่วยโปรแกรมฉันขอ อุปกรณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไป อืมในเนื้อหมูเยอะเหมือนกัน เออแล้วก็ได้ของมาเยอะมาก วัตถุพุ่งลูกธนู อะไรเนี่ย ชาร์จเสร็จกระสุนกระจาย ลองเล็งดูสิเฮ้ย แต่ยังไงก็ไม่เท่าธนูฉันหรอก ชาวบ้านก็ยังหนีและกังวลหนีไปอยู่ดี โอเคนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันถ้าใครมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยแล้วกันนะครับ บาย